Pengkhianat cinta. So sweet di depanku, bilang I love you, I miss you.
สวัสดีครับ ไอ้เหี้ยแม่งมัน สวัสดีครับเราอยู่ในช่อง TTUV ZR CH หนึ่งจุดศูนย์ ไอ้ อืม <coughs> อืม คลิปนี้กว่าจะมีไอหน่อย กูแค่แบบลองใช้ดูดิว่า สูตรที่แล้วคลิปที่แล้วอ่ะมันใช้ได้ผลหรือเปล่ากับ ตอนนี้ลองใช้ดูกัน อืม ว่าไงมันก็แต่บอสก็ กีกี้ขี้หมามันไม่โผล่มาหรอก โผล่มาแต่บอส อืม มาแล้วมาแล้ว เรา แม่งอ่านยากไหม ฟาร์ม ฟาร์มเพิ่ม รอต่อไปเราจะวางฟาร์มของตรงนี้ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้วางแบบ สมบูรณ์แบบละ โอ้ทอยเล็ตนี่ไม่เหลือเลย โดนอย่างนี้หัวร้อนเลยครับ ถึงขั้นหัวร้อนเลย easy กูใช้เวลาไม่เยอะมาก เก่งเหมือนเดิมมังกูอะ เป็นไง อย่างเก่ง อย่างเก่ง โอ้ กูนี่อย่างเก่งเลยว่ะ ไปละไปละลาก่อนเลย ว้าว เออทุกคนส่วนแล้วก็ใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะ ลองใช้ดูลองใช้ดู ถ้าพวกมึงไม่มีไอ้เหี้ยนี่ ไปขายตูดซะพวกมึงอะขายตูดไปขายตูดแต่ไม่มีไอ้เหี้ยนี่มึงไปขายตูดเหมือนกัน แต่ก็ไอ้เหี้ยนี่ด้วยไปขายตูดกัน แต่กูรู้พวกมึงน่าจะหาสองตัวนี้ได้ง่ายเลย เพราะว่ามึงเก่งเกินไปไงพวกมึงเลยหาได้แต่ โอ้แท้แต่มันนี่กูลกล้างมากเลยไม่เคยใช้มันสักครั้งเลยเฮีย บายนะคนไปตัดคลิปแล้วกูลงตอนเที่ยงไอ้เฮีย ตอนเที่ยงมีคนน่าจะมาดูกูคลิปแน่นอน